នេះអូមើងអេបអានគលកតានោះ

อหอ,อมคักบนะปล่อยมันผดบานนี่จะเอาใส่พักนี้เองโอ้หะพี่สุกัยเดี๋ยวใ,ใส่นี่ต้นตำรับพักนี้ขาย,ายบดไดอยู่ไหนนะใส่ปลาคารน้ำหนึ่งมีปลาคารนำ้ำ

Ô. Ừ. Ngoại vậy. Ngoại thấy rồi. Ừ.